สวัสดีค่ะทุกคน เอาโซนเทรดในวันนี้นะคะ โซนเท่ากับรวย โซนสำหรับคืนนี้ นี่ low ที่ 1 แล้วก็นี่คือ high นะคะ แล้วก็ลงมานะคะ อยู่ที่ประมาณ 1889 แล้วก็ขึ้นมาเป็น high อยู่ที่ประมาณ 1903 แล้ว low ก่อนหน้านะคะ อยู่ตรงนี้ 1885 ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ high ปัจจุบัน 1897 ให้เราดูกราฟของโบรกตัวเองด้วยนะคะ low ใหม่ของ H1 นะคะ อยู่ที่ประมาณ 1884.59 แล้วก็โซน high ของ H1 ตอนนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 1894 ค่ะ สองเลขนี้เป็น 2 เลขสำคัญนะคะ เทคนิคการเทรดสำหรับคืนนี้นะคะ ถ้าน้องดันตัวขึ้นมาชนะ 1894 ชนะ high นี้ ให้เปลี่ยนเป็นย่อ buy ทันทีค่ะ เราจะมองหน้าเทรดว่าน้องมีโอกาสกลับตัวขึ้นนะคะ แล้วเราจะมา TP ที่ 1896 1903 1907 แล้วอิงจะมอง TP สูงสุดที่ 1911 ค่ะ นี่อิงให้มองระยะยาวด้วยนะ พรุ่งนี้ก็มีข่าวใช่ไหม ดังนั้นเราดูตรงนี้ไว้นะ แต่ณเวลานี้น้องยังคงเป็นเทรนด์ลง ดังนั้นถ้าน้องจะวิ่งเทรนด์ลงต่อจุดนี้เป็นจุด sell สวยแล้วนะ น้องมีโอกาสลงหลุดเลยนะคะ โซน sell อิงให้เลขตรงนี้นะ 93 ถึง 96 นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าน้องจะยก low ขึ้นไปชนะ high น้องจะมายก low ที่ราคา 1885 ค่ะ ถ้าน้องจะขึ้นไปนะ เราก็ไปรอโซน sell นะคะ 1896 ก็ยังถือว่าโซนแถวๆนั้น sell สวยอยู่นะ ถ้าชนะ high แล้ว sell ก็ยิ่งดีเลยนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเปลี่ยนเป็นหน้า buy ขึ้นไปละ และถ้าวันนี้น้องขึ้นไป 1,900 1900 ถึง 1903 sell เท่านั้นนะคะทุกคน สำเร็จสำเร็จค่ะ รวยๆ ค่ะ